สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายงานข่าวนะครับว่าสนามบินในภาคตะวันตกของรัสเซียซึ่งมีพรมแดนใกล้กับเอสโตเนียตกเป็นเป้าหมายของการโจมตีด้วยฝูงโดรนครับตามรายงานข่าวนั้นบอกว่าภูมิภาคปาสคอฟซึ่งอยู่ทางตะวันตกของรัสเซียและมีพรมแดนติดกับเอสโตเนียมีอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนหลายสิบลำได้เข้าโจมตีสนามบินในพื้นที่ซึ่งเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นคืนวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสร้างความเสียหายแต่ว่าไม่มีผู้ที่เสียชีวิตหรือว่าได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวสำหรับภูมิภาคปัสคอฟซึ่งอยู่ห่างจากพรมแดนยูเครนประมาณ แปดร้อย กิโลเมตรตกเป็นเป้าหมายของการโจมตีจากโดรนมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านกระทรวงกลาโหมของรัสเซียนั้นไม่มีความเห็นอย่างเป็นทางการแม้มีรายงานด้วยว่าเครื่องบินลำเลียงของกองทัพได้รับความเสียหายอย่างน้อยสี่ลำอย่างไรก็ตามฝ่ายความมั่นคงของรัฐบาลรัสเซียเปิดเผยในเวลาต่อมาว่ามีการทำลายเรือเร็วทางทหารสี่ลำของยูเครนที่บรรทุกเจ้าหน้าที่หน่วยรบพิเศษรวมกันประมาณห้าสิบนายในพื้นที่เขตทะเลดำเพื่อที่จะเป็นการเอาคืนจากกรณีที่สนามบินของพวกเขานั้นถูกโจมตีตามรายงานข่าวนั้นบอกว่าราวตอนเที่ยงคืนนะครับของวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เครื่องบินลำหนึ่งของกองเรือทะเลดำแห่งกองทัพเรือรัสเซียได้ทำลายเรือเร็วทหารสี่ลำที่กำลังลำเลียงกองกำลังยกพลขึ้นบกของหน่วยปฏิบัติการพิเศษยูเครนในจำนวนสูงสุดเนี่ยราวห้าสิบคนในน่านน้ำทะเลดำเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไล่เลี่ยกับที่โดรนติดอาวุธเนี่ยครับที่เชื่อว่าเป็นของยูเครนเปิดปฏิบัติการโจมตีหลายพื้นที่ในรัสเซียเมื่อช่วงค่ำคืนเดียวกันหนึ่งในนั้นรวมถึงสนามบินแห่งหนึ่งที่ก่อความเสียหายแก่อากาศยานทั้งสิ้นเนี่ยกับสี่ลำด้วยกันนอกจากนั้นเนี่ยครับก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวนะครับว่าบริษัทสัญชาติสหรัฐชื่อว่าวิลลาดมารีนก็ได้มีการดำเนินการบุกโจมตีเรือลำหนึ่งนะครับซึ่งก็บอกว่าเรือลำนี้เนี่ยปัจจุบันนั้นเป็นของยูเครนแต่เมื่อก่อนเรือลำนี้ได้เป็นของสัญชาติสหรัฐอเมริกาแล้วก็มีการขายต่อให้กับกองทัพยูเครนนั่นเอง สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนั้นเนี่ยครับก็ต้องบอกว่าเป็นสถานการณ์ความขัดแย้งที่ดูจะรุนแรงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ในการตอบโต้ของยูเครนไปยังพื้นที่ของทางด้านรัสเซียในขณะที่รัสเซียนั้นต้องคอยที่จะสกัดเรื่องของโดรนแล้วก็เรื่องของเรือเร็วต่างๆหรือว่าโดรนเรือที่มักจะเข้าโจมตีเรือของกองทัพเรือรัสเซียในพื้นที่ทะเลดำส่วนโดรนนั้นเนี่ยก็ดำเนินการเนี่ยโจมตีไปในหลายภูมิภาคของรัสเซีย ไม่ว่าในส่วนของทางด้านกรุงมอสโกนะครับหรือว่าเบลโกรอดก็มักจะถูกส่งโดรนเข้าไปโจมตี สถานการณ์ที่เป็นอยู่นั้นเนี่ยครับก็ต้องบอกว่ายังไม่รู้ว่ามันจะจบสิ้นลงอย่างไรกับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นทั้งที่หลายฝ่ายนั้นพยายามที่จะหาทางออกเพื่อที่จะให้รัสเซียกับยูเครนนั้นเข้าสู่โต๊ะเจรจาก็ตาม